คริปโตชนะ SEC สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับกับผม zacknowbody ครับผม เจอกันทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจากแอดิเลดเซาท์ออสเตรเลียครับผมต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency การลงทุนต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆครับผ่านทาง Cryptotalk ครับ แล้วก็ทาง ซี เค บี Studio ด้วยนะครับผม ยังไงก็ใครเข้ามาแล้วเห็นคลิปของเรานะครับ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ติดตามกันได้ฮะด้วยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ กดเดี๋ยวนี้เลยนะครับ รับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนครับผม วันนี้ฮะเหมือนจะเป็นข่าวดีนะเกี่ยวกับเรื่องราวของ Cryptocurrency แล้วก็ SEC หรือว่ากลตของสหรัฐนั่นเองนะครับคริปโตครับได้รับชัยชนะเหนือกลตสหรัฐครับถึง สี่ต่อหนึ่งฮะหรือว่าอนาคตที่สดใสของวงการคริปโตจะมาถึงแล้วนะครับเขาพูดถึงเรื่องอะไรมาดูกันฮะ ก็ ตอนนี้นะฮะมีช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งเลยสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตครับเนื่องจากว่า ทางกลตเนี่ยของสหรัฐหรือว่า SEC นะฮะได้ถือว่าพ่ายแพ้ไปแล้วถึง สี่ ครั้งครับจากการต่อสู้กับอุตสาหกรรมคริปโตนะครับสิ่งที่เรานะรอคอยนะอย่างเอกสาร Hinman นะฮะก็ได้รับการเผยแพร่ออกมาแล้วนะฮะโดยตามที่โรสลินเลตันอธิบาย อีเมลเอกสาร Hinman เนี่ยมีการเปิดโปงว่าบางคนใน SEC นะฮะสนใจเรื่องของตัวเองมากกว่าการปกป้องนักลงทุนนะครับเลตันนะฮะชี้ชัดว่าในเอกสาร Hinman ระบุชัดเจนว่า Ether หรือว่า อี ที เอช ครับไม่ใช่หลักทรัพย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจมีผลต่อคดีระหว่าง SEC กับ Ripple นะฮะแล้วก็ Coinbase แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกนะฮะที่กำลังถูกฟ้องร้องนะครับนอกจากนี้เนี่ยข้อความหลายประโยคในเอกสาร Hinman ยังเปิดเผยว่าเจ้าที่ SEC ครับทราบดีว่าการตัดสินใจของพวกเขาในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความสับสนมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังคงต้องการระบุว่า อี ที เอช ไม่ใช่หลักทรัพย์ครับแม้ว่า สำนักงานที่ปรึกษาทั่วไปของ SEC ครับหรือว่า โอ จี ซี ฮะจะเตือนว่าถ้าหาก SEC ปฏิบัติต่อ อี ที เอช แตกต่างจากคริปโตเหรียญอื่นๆฮะอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาในอนาคตได้ครับ ส่วนอีกชัยชนะหนึ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานี้ก็คือผู้พิพากษาศาลสหรัฐครับปฏิเสธไม่ออกคำสั่งอายัดทรัพย์สินของ Binance ยู เอส ครับตามข้อเรียกร้องของทาง SEC นะฮะพร้อมสั่งโดยให้ทั้งสองเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้พูดคุยเพื่อหาข้อตกลงร่วมกันครับท้ายที่สุด SEC ก็ไม่สามารถสั่งอายัดทรัพย์สินของ Binance ยู เอส ได้สำเร็จครับแล้วก็เหตุการณ์ก็จบลงด้วยการที่ Binance ยู เอส ครับสามารถดำเนินธุรกิจในสหรัฐต่อไปได้ตามปกติครับ ชัยชนะต่อมานะคือความคืบหน้าด้านการต่อสู้ทางกฎหมายระหว่าง Coinbase กับ SEC ครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ย Coinbase เนี่ยร้องขอให้ SEC นะฮะทำกฎระเบียบ ใหม่สำหรับอุตสาหกรรมคริปโตที่มีความชัดเจนมากกว่าเดิมฮะแล้วก็ เอส อี ซี เนี่ยต้องพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันครับแต่ว่า เอส อี ซี กลับขอเวลาเพิ่มอีก สี่ เดือนนะซึ่งสิ่งนี้ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมองว่า เอส อี ซี พยายามชะลอสิ่งต่างๆแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์อย่างถูกต้องนะครับจอห์น อี เดตันทนายความชื่อดังได้กล่าวว่าผมเชื่ออย่างแท้จริงครับว่าผู้พิพากษาที่ดีจะเห็นความไม่สุจริตของ เอส อี ซี ครับ ส่วนผู้พิพากษาเน็ตเบิร์นนะฮะในในคดี Ripple ก็กล่าวว่า เอส อี ซี ขาดความจงรักภักดีต่อกฎหมายอย่างแท้จริงครับผมก็สำหรับชัยชนะครั้งสุดท้ายครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะฮะก็คณะกรรมาธิการการเงินของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐครับได้จัดการพิจารณาคดีแล้วก็ในระหว่างนั้นนักการเมืองที่ชื่อว่าทอมเอมเมอร์ฮะได้ออกมาเปิดเผยว่าแกรี่เกนสเลอร์เนี่ยเคยกล่าวกับสภาคองเกรสครับเมื่อปีที่แล้วว่าเขาต้องการกฎหมายใหม่เพื่อควบคุมคริปโตครับแต่ว่าในปีนี้เขากลับกล่าวว่าไม่ต้องการกฎหมายใหม่นะทั้งนี้เนี่ยการกลับคำพูดของเกนสเลอร์ครับทำให้บางคนสงสัยว่า เอส อี ซี จะตัดสินใจแบบไหนกันแน่นะฮะในขณะที่นักการเมืองบางคนถึงกับเขียนจดหมายถึง เอส อี ซี ครับเพื่อขอให้พวกเขาเนี่ยเพิกถอนการเปลี่ยนแปลงที่อาจส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมคริปโตครับผมก็ในขณะนี้ฮะมูลค่าคริปโตโดยรวมนั้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สองสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะฮะซึ่งนับว่าเป็นจุดที่อยู่ต่ำกว่า indicator ครับ อย่าง อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีน้ำเงินนะครับตามรูปนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะถ้าเป็นแบบนี้ ผมว่าไอ้กระแสเรื่องของ Binance ที่กำลังเป็นห่วงกันน่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับผมก็หวังว่านี่เป็นข่าวดีของหลายๆคนนะฮะที่อยู่ในวงการคริปโตครับผมอ่ะ support ช่องนี้ด้วยนะฮะเติมเงินมาที่ True Money Wallet นะครับแล้วก็เท่าไหร่ก็ได้เลยเติมมานะเจอกันใหม่ในทุกวันนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ